ตายแล้ว กราบสวัสดีนะเนกและทีมงานทุกคนครับ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทางเพจแดดเดียวแม่ใหญ่บุญมา
อืม
รู้สึกดีใจมากที่ทีมงานได้ให้โอกาสของเพจเล็กของเราได้นำเสนอสินค้านะครับเดี๋ยวแม่ใหญ่บุญมากันก่อน
โอ้โหมี
เริ่มต้นจากการ
ค่าขายยา
เกิดช่วงโควิดที่ผ่านมาผมกับพนักงานเป็นบริษัทเอกชนครับบริษัทเลิกงานไวเกือบทุกวันก็เลย มีเวลาคิดการถนอมอาหารของอีแม่ใหญ่ ที่เคยสอนตั้งแต่เล็กๆ
อืม เออ
จึงฟื้นวิชาของท่านมานะครับ
อันนี้ก็
ก็ลองทำเองให้เพื่อนชิมในวงเล่าทุกคนบอกว่าขายเถอะบวกกับเงินหดหายเลยตั้งใจทำเพจแดดเดี่ยวแม่ใหญ่บุญมานี่ขึ้นมาหมูแดดเดียว
อ่าหมูแดดเดียว
ผมหมักโดยวิธีธรรมชาติผมทำเอง
หมูทำเอง
เลือกหมูหอมกลิ่นพริกไทยหน่อยๆเคี้ยวเพลิน
อืม
ไก่ผมใช้สันในไก่
โอ้โหอืม
อืม
วัตถุเดียวกันแต่ผมแยกภาชนะแยกกับหมู อ่าแยกภาชนะกันมุสลิมสามารถทานได้ ปลาส้มผมใช้ปลาตัวกำลังเหมาะตัวไม่เหมาะผมจะบอกมันตรงๆว่ามันไม่เหมาะ
หนึ่งเฮ้ย
แต่ตัวที่เหมาะผมจะบอกมันว่าเหมาะผมจึงเอามันมาท
อ่า
เออเอามันมา
ำหมักข้าวคลุกเกลือหั่นชิ้นมีสามอันมีหมูมีไก่มีปลาส้มแล้วก็แหนมปลากรายนะฮะ
อ๋อ
เรามาดูกันสี่แบบ
โอ้โหน้านี่ฆาตกรชัดๆอ่า
มาโทษนะมาโทษนะ
นี่ไก่
เห็นไหมนี่คือความ create นะน้อง
อืม
ไก่แล้วก็ปลาส้ม
อันนี้ปลาส้ม โอ้ว้าว
อ๋อนี่เขาทำมาแล้วแล้วนี่เขาขายแบบนี้
อ่าเขาขายเป็นวัตถุดิบนะครับ
อันนี้หมูนะฮะนี่หมูแดดเดียว
อ่า แดดเดียว
ๆนะเล่าให้จบตกลงเขาได้ทำงานไหม
ไม่ได้ทำงานครับเพราะว่าเขาตอบไม่ได้เลย
ไม่ได้ทำครับ
อ่
ครับ
อ่า
า
แล้วก็นี่ปลาส้ม
อืม
เออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มีแหนมปลากาย
อืม
ดูแหนมปลากาย
นี่
แล้วก็อันนี้เป็นปลาส้ม
อืม
อ๋อปลาส้มน่าจะเป็น
โอเค
อ่า
ปลาส้มปลาตะเพียนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นส้มเลย
เฮ้ย
ทำไมต้องมีส้มซันควิกอยู่ในนี้เลยไง
เออ
อ่ะมา
คนถามแล้วพี่
แบบ
รีบเอาไปแช่เดี๋ยวมันเสีย
เอกลิน
ภาพ
นะ
มุมบน
ไปแช่เดี๋ยวมันจะเสีย
โอเค
พวกปลาส้มพวก
ตอนรับเอกลินเขาทำงาน
หกพัน
พันห้าพัน
นี่
ฮึ
หมูหมูหมู
เออ
พันห้าพันแปดอ่ะ
นี่หมูแดดเดียว บ้านช่องมึงซื้อหลังหลายหลายล้านบาทเงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่
เออ
นี่เอาทิชชู่ชุบยาพิษใส่ในขนมจีนอ่านี่คนกำลัง
เออ นี่โม
นี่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 
create วิธีการฆ่าด้วยทิชชู่อ่ะน้องๆมาเผื่อมีแวว
เขามีเหมือนซอสพริกนะ
เผื่อมีแววจะได้รับมาทำงาน create มา
เอามาทำเป็นฆาตกรเหรอ
เออ
เฮ้ย
เผื่อเป็น
รับครีเอทีฟ
ก็จะมี มันไม่ได้นุ่มนะแต่มันเคี้ยวความหนึบๆสู้ฟัน
อืมผมกินชิ้นเล็กดีกว่า
อันนี้คืออะไรหมู
หมูหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
เดี๋ยวนะชิ้นเล็กๆนี่ติดมันนี่ติดมัน
นี่ไงผมอยากกินไก่แดดเดียวเนี่ย
อืม ไก่แดดเดียว
อืม
สายแดดเดียวนี้
อืม
อืม
อืมอร่อยนะ
แน่นอน
อืมนี่ขนาดมันเย็นๆแล้วมันถ้าร้อนๆน่าจะอร่อย
รสชาติแบบ อืมรสชาติแบบลึกๆหน่อย
แล้วนี่อันแหนมปลาส้ม
เนี่ยอย่าเออมันเปรี้ยวป่าวะ
นี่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 แหนมแล้วก็ดูนะฮะ
แหนมก็ต้องเปรี้ยวดิ
อืม
นี่เขาทำมาให้นะเขาก็มีแบบ
ลูกโดดด้วยนะ
กระเทียม
โอ้อย่างนี้นะชงเหล้าสักแก้วนะเอาหมูเดียวใส่ลงไปนะเย็นชื่นใจเลยนะ
ทำทำไมวะ
กิน กินแยก
แทนน้ำแข็ง
กินแยกกันก็ได้
แทนน้ำแข็งเย็นเลย
อืมแหนมอร่อยไอ้เกรม
อ่ะ
อยากให้นะรวมร้านสามซ้ำโซนหนึ่งไล่ระดับลงมาเพื่อต่อยอดให้ร้านค้าและคนดูเข้าถึงอ่า
เปรี้ยวกำลังกิน
เป็นโครงการในอนาคตนะครับขอบคุณสำหรับไอเดีย ยังไม่ต้องมาเห็นหมูแดดเดียวตอนนี้วะ
อ่ะมาดูไก่กันบ้าง
อืมอร่อยอร่อยไก่อร่อย
ไก่ก็จะมีด้วยความที่ที่
มันมีลูกสมุนไพรอ่ะ
อ่า character มันแดดเดียวว่า
อืมมีความแข็งหน่อย
มันเป็นสายแบบเหมือนคนชอบแบบ
สมุนไพรอ่ะ
สไตล์อีสานอ่ะที่มันแบบว่า
เออใช่
เหนียวเหนียวหน่อย
อ่าใช่ติ่งลูกแซ่บ
อืม
กรอบไหมเนี่ย
หืม
นี่ไก่
โอ้ยเหี้ยเหนียวเลย
ไก่ไก่
มาอร่อย
<laughs> ไม่ไม่ไอเนี่ยมันต้องกรอบๆไงใบมะกรูดอะแต่นี่แม่งเหนียวอะ
ปลาส้มนี่ปลาส้มทอดมาก็ ปลาส้มมันก็คือมันก็คือแหนมปลานั่นแหละ
ใช่เนี่ยผมอยากรู้ว่าอร่อยไหมปลาส้ม
เนี่ยอะไรเป็นปลาตะเพียนเนี่ยระวังนะก้าง
อืมอืม
กล้าง
ก้างยุบ
ก้างเยอะระวังนะ
บึ้มเลย
นี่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 อ่ะ
แล้วร้านนี้เขาบอกเลยนี่เขา
นาย
อืมเดี๋ยวนะ
นาย
น่าจะส่งทั่วไทยด้วยเนี่ยส่งด่วนคอรี่และไปรษณีย์ไทย
ไอ้เหี้ยก้างบึ้มเลยอ่ะ
อืม
กลัวตรงนี้แหละกลัวตรงก้างเนี่ย
เติมน้ำ น้ำ
ไอ้กินมันอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ปลาส้มอร่อยมาก
กลัวกลัวปลาไอ้ยกลัวก้าง
ปลาส้มอร่อยมากแล้วก็
อืม
รสชาติกำลังกินมีความเค็มๆอร่อยเลย
น่าคนน่ะเป็นกับแก้มใช่ฮะปั้นข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆนะ
อ่าใช่สายกับแก้ม นี่ไปบ้านทนายแก้วนะบอกเลยนะ ฉีกกินทั้งคืน
โอเคหมูแดดเดียวหนึ่งร้อยกรัมแพ็คละสามสิบห้าบาท
ไม่มีอะไร
อืม
โปรโมชั่นสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทไก่แดดเดียวปริมาณร้อยกรัมแพ็คละยี่สิบห้าบาทโปรโมชั่นห้าแพ็คหนึ่งร้อยบาท
ครับ ครับ
ปลาส้มแพ็คละห้าสิบบาทแหนมปลากายห้าสิบบาท
ซื้อปลาส้มไหมน้องบุตร
เอา ก็ต้องบอกเลยฮะว่าแดดเดียวแม่ใหญ่บุญมาถือว่ามันมีจิตวิญญาณของความ homemade แล้วก็
ใช่ครับ
เป็นอาหารแดดเดียวแบบไทยๆง่ายๆบ้านๆเลยครับ
ครับ
สองจุดเจ็ด ครับผมแนะนำให้กินครับไป
อ๋อ
เคลียร์ครับเร็วโกโก้เคลียร์